คนแดนไกลห่วงใยประชาชนห่วงทุกทุกคนที่อยู่ในเมืองไทยถึงแม้ท่านจะอยู่แดนไกลท่านก็ห่วงใยคนไทยทุกคน ปีนี้ที่ประเทศไทยพอน้ำท่วมผ่านไปคนไทยทุกเหลือทน นายกทักษิณห่วงใยประชาชนฝากบอกทุกคนที่อยู่ในเมืองไทยคุณกนกพรสิริพนาภิรัตน์ ก็ไม่ข้องขัดประสานคนแดนไกล คอยเยี่ยมเยือนให้กำลัง
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้โครงการคนแดนไกลห่วงใยประชาชน โดยพันตำรวจโทดรทักษิณชินวัตรได้ส่งตัวแทนคุณกนกพรสิริพนาภิรัตน์และทีมงาน มาที่ซอยร่วมใจหนึ่งอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานี วันนี้ทีมงานคนแดนไกลได้นับรวมมวลชนคนเสื้อแดง และพี่น้องทุกสีเสื้อมารวมตัวกัน เพื่อนำของที่ระลึกมีภาพถ่ายท่านนายกทักษิณพระผงหลวงพ่อโตวัดป่าเลไลเสื้อมามอบเพื่อให้กำลังใจพี่น้อง เดี๋ยวเราเข้าไปชมบรรยากาศกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ทีมงานของคนแดนไกลห่วงใยประชาชนนะคะ ก็ได้เดินทางมาที่ซอยร่วมใจ นะคะ เขตอำเภอเมืองซอยร่วมใจหนึ่งใช่ไหมคะเขตอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีค่ะ วันนี้ทีมงานก็มีคุณแหม่มอยุธยาค่ะ แพะดอกจิกค่ะ แล้วก็มีคุณมุ้ยตากล้องนะคะ หรือน้องมุ้ยค่ะ เพื่อมาให้กำลังใจ พี่น้องชาวซอยร่วมใจหนึ่งจังหวัดปทุมธานีนะคะ แล้วก็ได้นำของจากใจ คนแดนไกลห่วงใยประชาชนคือท่านนายกทักษิณชินวัตรเราค่ะ นำหัวใจท่านมาวันนี้ ให้มาหาพี่น้องในวันนี้แล้วมีของท่านเป็นเสื้อยืดนะคะของท่าน แล้วก็มีพระเครื่องหลวงพ่อโตวัดป่าเลไลค่ะ แล้วก็มีภาพถ่ายพร้อมลายเซ็นทั้งสองนายกยิ่งลักษณ์นะคะ อยู่ในแผ่นเดียวกัน มามอบเป็นขวัญและกำลังใจให้พวกเรานะคะ ที่เราได้เคยร่วมต่อสู้กันมาเป็นระยะหลายปีนะคะ พวกเราเสื้อแดงพร้อมใจกันนะคะ ในการต่อสู้ที่ผ่านมาจะสู้แบบไหนก็สู้มาจนชนะถึงวันนี้ได้นายกยิ่งลักษณ์มาแล้วใช่ไหมคะ นี่ล่ะเป็นฝีมือของคนเสื้อแดงทั้งประเทศ แล้วก็พวกเราที่นี่ด้วย ที่ได้ร่วมอุดมการณ์เดียวกันมานะคะ เพราะว่าพวกเราเนี่ยคนเสื้อแดงทั้งประเทศแล้วพวกเราที่นี่ต่อสู้ด้วยอุดมการณ์ แล้วด้วยหัวใจ นะคะไม่ได้โดนจ้างมาเหมือนที่เขากล่าวหาเราใช่ไหมคะ เขากล่าวหาว่านายกทักษิณเนี่ยเอาเงินมาซื้อเอาเงินมาจ้างคนเสื้อแดงแล้วพวกเราเนี่ยเป็นสาวกของนายกทักษิณเขากล่าวหาเราใช่ไหมคะ เพราะว่าคุณแหม่มคุณกนกพรแพะ ทีมงานก็เหมือนกันเพราะไม่ได้ถูกจ้างมาเป็นจิตอาสาเพื่อจะมาทำให้ท่าน อย่างทีมงานของคนแดนไกลห่วงใยประชาชนนี่แหละค่ะพวกเราเดินทางทีมงานเนี่ยไปทุกพื้นที่ นะคะไปเจาะหาเสาะหาคนเสื้อแดงตรงนั้นตรงนี้ก็บอกคุณแหม่มประสานนะคะเพราะคุณแหม่มเนี่ยอยู่หน้าเวทีมาเป็นระยะเวลายาวนาน เพราะพี่น้องเสื้อแดงด้วยกันก็ต้องเห็นใช่ไหมคะว่าเขาจะร่วมต่อสู้กับพวกเราหน้าเวทีมาตลอดงานไหนไม่เคยพลาดเพราะคุณกนกพรโดยส่วนตัวก็ไม่ได้รู้จักกันมาก่อนนะแต่รู้จักคือเห็นเห็นหน้าจอ เห็นตลอดจนเหมือนกันรู้จักคุ้นเคยกันมาพอไม่มีการต่อสู้กันแบบนั้นเราก็เลยให้มาช่วยงานนะคะเพราะว่าทีมงานทีมนี้เนี่ยเราเห็นว่ายังไม่มีใครทำ ใช่ไหมคะก็อยากเป็นตัวแทนท่านนายกทักษิณมาทุกพื้นที่เพื่อนำของเล็กๆน้อยๆของท่าน มาฝากนะคะด้วยน้ำใจแต่ราคาเราอย่าไปประเมินค่าเลยมันคุณค่าทางจิตใจมากกว่าใช่ไหมคะ เนี่ยเราก็คิดว่าเออเนาะเล็กๆน้อยๆ จากนายกทักษิณพวกเราก็ดีใจแล้วที่ท่านยังไม่ลืมพวกเรานะคะท่านไม่ลืมค่ะอย่าไปเชื่อจะอย่าไปเชื่อว่าใครมาพูดว่านายกทักษิณเนี่ยนะลืมคนเสื้อแดงไม่จริงค่ะ แต่ท่านล่ะลำบากลูกเมียครอบครัวท่านยังกลับมาหาไม่ได้เลยนะคะ เราก็คิดว่าท่านอยู่อย่างนั้นน่ะสบายแต่จริงๆแล้วสบายกายแต่หัวใจเนี่ยโอ้โหคุณหลวงพรเนี่ย ไปต่างประเทศแค่สิบวันยังคิดถึงบ้านเลยค่ะอยากจะกลับบ้านแล้วอยากไปหาท่านเนี่ยเที่ยวนี้ไปอังกฤษแปดวันยังคิดถึงบ้านเลยแต่อยู่กับท่านก็อบอุ่นก็ได้เจอกันแทบทุกวันไปทานข้าวกับท่านไปช้อปปิ้งกับท่านไปเดินไปกับท่านอย่างเงี้ยเราก็ชื่นใจใช่ไหมคะแต่ถ้าไปโดยที่ไปเที่ยวไม่มีท่านเหรอคะ สามสี่ วันก็อยากจะกลับบ้านแล้วค่ะจริงๆค่ะอันนี้จากใจเลยเพราะท่านอยู่อย่างนั้นเนี่ยจำเป็นต้องอยู่ใช่ไหมคะเพราะกลับมาก็ไม่ปลอดภัย นะคะเราก็ต้องเห็นใจอยากบอกให้พี่น้องเสื้อแดงทั่วประเทศเลยว่านายกทักษิณไม่มีลืมคนเสื้อแดงแล้วก็ทุกสีเสื้อด้วยค่ะฝากบอกเลยค่ะทุกสีเสื้อค่ะ เป็นนายกรัฐมนตรีคนเดียวที่รักประชาชนที่สุดเท่าที่เราเคยได้สัมผัสมาใช่ไหมคะ เพราะดูนโยบายก็รู้แล้วว่าท่านทำจากหัวใจ คิดนโยบายแต่ละนโยบายให้ประชาชนทั้งนั้น แล้วประชาชนเนี่ยได้รับประโยชน์ทั่วประเทศไม่ใช่คนเสื้อแดงสีเดียวใช่ไหมคะ ได้หมดทุกสีเสื้อเลยค่ะแล้วเฉพาะคนรากหญ้า อย่างพวกเราชาวบ้านอย่างพวกเราเนี่ยได้รับประโยชน์สูงสุดเลยใช่ไหมคะ เพราะคนระดับบนระดับกลางเขาก็ไม่ค่อยได้มาใช้นโยบายจริงไหมคะ เนี่ยเรามีนายกรัฐมนตรีทักษิณเนี่ยอดีตนายกของเราเนี่ยโอ้โหเมืองไทยเราน่ะโชคดี ไม่ใช่ไปได้คนอื่นมาแล้วบอกมีเขาแล้วโชคดีคงไม่ใช่ละค่ะเพราะเราได้ไข่ชั่งกิโลค่ะ แล้วก็มีชักธงชาติลงสู่พื้นดินตอนเย็นหกโมงเย็นใช่ไหมคะ นั่นแหละค่ะโชคดีของเขาแต่ไม่ใช่โชคดีของคนเสื้อแดงและประชาชนทั้งประเทศใช่ไหมคะ ถ้าโชคดีคือต้องนายกทักษิณชินวัตรแล้วก็น้องสาวของท่านคือนายกยิ่งลักษณ์ของเราใช่ไหมคะ นี่แหละค่ะทำประโยชน์ให้กับประชาชนทั้งประเทศเลย แล้วก็ไม่เลือกสีเสื้อก้มหน้าก้มตาทำงานโดยที่รับใช้ประชาชนจริงๆเราก็เลือกมาไม่ผิดหวังใช่ไหมคะ นะสมแล้วกับที่เราเลือกมาไม่ผิดหวังจริงๆเพราะว่าคนเสื้อแดงเราเนี่ยเก่ง มีอุดมการณ์สูงเอาว่ามีวิสัยทัศน์ด้วยคนเสื้อแดงจริงๆนะเราไม่ได้ชมตัวเองใช่ไหมคะ เราสู้กันนี่สองมือสองเท้าเงินเราเองออกมากันเองใช่ไหมคะ ไม่มีใครมาจ้างวานเราถึงได้อยากบอกผ่านรายการคนแดนไกลห่วงใยประชาชนว่าคนเสื้อแดงมากันแบบจิตอาสา มาเพราะนายกทักษิณชินวัตร ท่านทำความดีให้กับประชาชนทั่วแผ่นดินใช่ไหมคะ เราเห็นแล้วเนี่ยเรารักท่านด้วยหัวใจ เราศรัทธาท่านด้วยหัวใจใช่ไหมคะ เพราะมิฉะนั้นเนี่ยการต่อสู้จะไม่มีวันนี้สำหรับพวกเรา ถ้าโดนจ้างมาไม่มีทางฝนตกฟ้าร้องมันก็กลับกันไปหมดแล้วพวกโดนจ้างอ่ะแปดโมงเช้ามาห้าโมงเย็นก็จ้องจะกลับดูแต่นาฬิกาใช่ไหมคะแต่พวกเราอยู่กันสามเดือนหกเดื ก็อยู่ได้ใช่ไหมคะ ฝนตกฟ้าร้องเราก็อยู่กันแบบนั้นน่ะอยู่กันแบบพี่น้องคนเสื้อแดงอ่ะเพราะคุณกนกพรก็ร่วมอยู่ในนั้นด้วยโดยเฉพาะคุณแหม่มอยุธยา นะนี่เขาก็อยู่กับเจ๋งดอกจิกบนเวที เขาไม่ให้ขึ้นหัวค่ำก็รอกันตีสามตีสี่ดูเขาประจำตื่นมาอ้าวพวกนี้เต้นหยองแหยงหยองแหยงกันอยู่บนเวทีเขาก็อยู่กันน่ะเพราะเราไม่ถูกจ้างมาจริงไหมคะ ถ้าคนถูกจ้างมาไม่มีทางค่ะไม่มีวันไม่มีได้รับชัยชนะแน่นอนเราก็อยากจะบอกทุกสีเสื้อ หาเก่าหาคนเสื้อแดงไม่จริงแน่นอนค่ะเพราะพวกเราใครจะมาจ้างไม่ได้โดยเฉพาะคนเสื้อแดงใช่ไหมคะ คนเสื้อแดงกินข้าว ไม่ได้กินหญ้า แต่เขาคิดว่าเรากินหญ้า <laughs> นะ เขาก็จะมาจูงเราไปทางโน้นทางนี้ไม่มีทางค่ะเพราะเราต้องเอาตัวเราเนี่ยใครจะมาจ้างเดือนละเป็นแสนเป็นล้านก็ไม่ไปค่ะแน่นอนเพราะเราทำให้นายกทักษิณชินวัตรและครอบครัวดีกว่า นะคะเพราะเรารักท่าน นายกทักษิณและครอบครัวท่านด้วยลูกๆก็น่ารักภรรยาก็น่ารัก เพราะว่าคุณกนกพรมาทำตรงนี้ที่มาทำเนี่ยต้องรู้จักท่านนายกทักษิณพอไปสัมผัสแล้ว เราก็ยิ่งรักและศรัทธานะคะถึงได้ทำมาถึงวันนี้ปีที่สี่แล้วค่ะ ทุนเราเองทุกบาททุกสตางค์นอกจากท่านเห็นว่าเราทำจริงๆถึงประชาชนจริงๆท่านถึงจะเอามาช่วย นะคะเพราะเราทำจากหัวใจไงเราถึงได้เข้ามาทุกพื้นที่อย่างนี้นะคะเพราะว่าเราเห็นว่าจากใจหัวใจนายกทักษิณเนี่ยรักประชาชน มันก็น่าจะ รับอาสามาเอาหัวใจท่านมาหาพี่น้องพวกเรา แล้วเราก็จะเอาข่าวสารและจดหมายพี่น้องที่ฝากเนี่ยค่ะไปให้ท่านทุกครั้ง เอาไปส่งให้กับมือค่ะ แล้วท่านอ่านด้วยนะคะ
คิดฮอดบ้านแหงเศร้าหรือแลงมองนาฬิกา หลายปีที่จากบ้านมาใจห่วงห พี่น้องชาวไทย อยู่ที่ดูไบ เหงาใจห่วงใยพี่น้องคิดถึงก็ได้แต่มองนาฬิกากี่โมงกี่ยาม สุดห้ามหัวใจน้ำตาไหลกลั้นไว้ไม่อยู่ ชีวิตมันช่างอดสู้อยู่ดีๆต้องจากบ้านมา คิดฮอดบ้านแหงอยากปิกบ้านเฮาอยากกลับเมืองไทย คิดถึงตอนแกงหน่อไม้คั่วกุจีทอดแมงจีนูน เอาบุญเดือนสีม่วนอีหลียามแห่พระเวทอยากกลับไปฟังประเทศบุญพระเวทที่เมืองอีสาน จากบ้านมาไกลอยู่ดูไบหัวใจอยู่ไทย อยากกลับมาอยู่ไกลๆพี่น้องชาวไทยห่วงใยเสมอ คิดฮอดหลายเด้อภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ อีสานยังคิดฮอดหลายขอบรรยายเป็นเพลงให้ฟัง เลือกตั้งคราวนี้ขอให้เลือกพรรคเพื่อไทยความหวังของผมฝากไว้เพื่อพรรค
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณพี่ชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อทองทองใบเลิงลื่นค่ะ
ค่ะพี่ทองใบอยู่ที่ไหนคะ
บ้านอยู่ อยู่จังหวัดปทุมค่ะ
พี่ทองใบประกอบอาชีพอะไรคะ
ทำนาค่ะ
ปีนี้นาดีไหมคะพี่ทองใบ
ดีค่ะ
ปีหนึ่งทำนากี่ครั้งคะพี่ทองใบ
สองครั้งค่ะ
โอ้โหแล้วจำนำข้าวกับประกันราคาข้าวอันไหนดีกว่ากันคะ
จำนำดีค่ะ
จำนำดีกว่าอย่างไรคะเล่าให้ฟังหน่อย
ดี ได้ จำนำได้ได้เดาได้ข้าวมากเราก็ได้จำนำมากทางโรงสีแล้วจำนำได้เงินเยอะทักษิณช่วยได้ได้ดีฝ่าถ้าขายตรงกับโรงสีเลยเราจะได้เงินน้อย
อืมที่ผ่านมาลำบากไหมคะ
ลำบากได้โรงสีเขาตัดราคาไปพอมาจำนำแล้วก็ได้เกียร์หนึ่งหมื่นฝ่าขึ้นไปถ้าข้าวเราแห้ง เขาซื้อตามความชื้น
ค่ะ แล้วพี่ได้ราคาเท่าไหร่คะ
ก็ถ้าความชื้นยี่ ยี่สี่ยี่ห้าก็หมื่นสามขึ้นไป
โอ้ถือว่าดีไหมคะ
ดีค่ะ
แล้วมีโอกาสที่จะลืมตาอ้าปากฟื้นตัวไหม
ได้ค่ะใช้หนี้หมดเลย
แล้วนี่ได้ใช้หนี้ไปหรือยังคะ
ตอนนี้เงินยังไม่ได้มาช้าหน่อยค่ะ
อ๋อถ้าได้เงินมาแล้วจะไปทำอะไรคะ
ก็ใช้หนี้ซื้อน้ำมันค่าปุ๋ยค่ายา
อืมแล้วเหลือไหม
ค่าจ้างเหลือพอเหลือ
แล้วทำได้แล้วปีนี้น้ำน้ำท่วมไหมคะปทุมธานี
ไม่ท่วมเลยค่ะ
เพราะเพราะใครช่วยคะ
เพราะ เพราะยิ่งลักษณ์ค่ะ
เก่งไหม
เก่งค่ะ
อืมปีที่แล้วโดนน้ำท่วมไหมคะ
ลำบากมากเลยท่วมมิดหัวเลย
โอ้ปีนี้ไม่โดนเลย
ไม่โดนเลย
ทำนาได้ถึงอีกทำนาถึงสองครั้งด้วย
สองครั้งแต่ปีตอนนี้หยุดก่อนยังทำไม่ได้
ค่ะ
กลัวน้ำจะท่วมดูน้ำก่อน
อ๋อ
แล้วก็จำนำข้าวไปแล้วยังไม่ได้ตังค์เลย ก็เดือนครึ่งแล้วเนี่ยยังไม่ได้เลย
ค่ะชื่ออะไรจ๊ะ
ในนามของ เมียงแดงครับ ประกอบอาชีพค้าขายอยู่ ที่ปทุมนี่แหละ ที่ทางเข้ามาเนี่ย
พี่เมียงแดงมีโอกาสไปร่วมกิจกรรมทางการเมืองตลอดไหมคะ
ตั้งแต่วินาทีแรกจนถึงวินาทีสุดท้ายที่ราชประสงค์ นะครับทั้งหมด ในกิจกรรมของขอความร่วมมือคือเราไปด้วยอุดมการณ์จิตสำนึกของความเป็นมนุษย์และเรากินข้าวนะฮะ
ค่ะ
ที่ว่า
อืมถึงได้ออกไป
กินข้าวขายของทุกสิ่งทุกอย่างจนหมดนะฮะทั้งหมดเลย แล้วก็ได้ไปต่อสู้เพราะอุดมการณ์ บางคนเขาก็ถามว่าไปแล้วได้อะไรผมก็เลยตอบว่าได้ในสิ่งที่คนไม่ไปไม่ได้รู้ในสิ่งที่หลายๆคนไม่รู้และณปัจจุบันนี้ ตาสว่าง ตามสโลแกนที่เราพูดกันทั้งหมดได้รู้ได้เห็น
และภูมิใจไหมคะที่เป็นคนเสื้อแดง
ภูมิใจมากครับเพราะเราไปด้วยอุดมการณ์จริงๆเราศรัทธาในความจริงทั้งหมดเราได้รู้ได้เห็นในสิ่งที่ไม่เคยเห็นในสิ่งที่ไม่คาดคิดว่ามันจะเกิดจะมีจะเป็นไปได้ในเมืองไทยเนี่ยก็ได้รู้ได้เห็นหมดแล้ว
นอก นอกจากนี้แล้วใครเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้เราต้องออกมาสู้
แรงบันดาลใจที่ออกมาสู้หนึ่งละเบอร์หนึ่งของเราก็คืออดีตนายกทักษิณนะครับแล้วก็ความที่ไม่เป็นธรรมทั้งหลายทั้งปวงที่เราได้ พบได้เห็นได้รู้มา ทุกสิ่งไม่ใช่ว่าเรานึกเอาเองนะเพราะในทางปฏิบัติของสังคมในรัฐบาลอดีตเนี่ย ไม่ใช่อ่ะ จบแค่ป สี่ ยังรู้ผิดรู้ถูกชั่วดีตื้นลึกหนาบางแบบไหนเรารู้หมดรู้จริงโดยที่ไม่ต้องให้มีใครมาชักมาจูงเกิดเองจากจิตสำนึกของความเป็นมนุษย์ กินข้าวครับ
แล้ว ภูมิใจอะไรนะนโยบายของนายกทักษิณค่ะ
โอ้เหนือพรรณนามากเช่น โครงการสามสิบบาททุกคนเจ็บป่วยได้รักษาตรงนี้จะเป็นมหาเศรษฐีก็ว่าเถอะนะครับทั้งหมด และก็นโยบายต่างๆที่ตั้งแต่เป็นประเทศไทยมาเนี่ยไม่มีนายกคนไหนที่ให้ประชาชนอย่างที่เราสัมผัสได้ทั้งหมดเป็นสามสิบบาท เป็น หลายๆสิ่งหลายๆอย่าง นะครับ สนามบิน อย่างเช่นสนามบินสุวรรณภูมิเนี่ย เคยพูดเคย หลายหลายรัฐบาลทำไม่สำเร็จ และอยาก ถามว่า ความเข้าใจหรือว่าความรู้สึกของซีกที่ค้านอยู่น่ะคุณไปใช้สนามบินสุวรรณภูมิมากกว่าชาวไร่ชาวนาอีกท่านไปท่านอายไหมท่านมีหิริโอตตัปปะใน ความเป็นมนุษย์ของท่านไหมที่ท่านต่อต้านเขา ว่าเขาแต่ท่านไปใช้บริการ นะฮะ นี่คือถ้าความเป็นมนุษย์ถ้ากินข้าวนะคุณไปคุณมียางอายบ้าง นะครับชาวไร่ชาวนาไม่มีโอกาสได้ไปใช้ตรงนั้นหรอกอย่างมากก็ไปแค่รับญาติปีละครั้งสองครั้งเท่านั้นไอ้คนที่ใช้ก็อยู่ในส่วนตรงนั้นแหละที่คุณค้านทั้งหมดอ่ะ อันนี้จากความรู้สึกจริงๆ นะครับและหลายๆโครงการที่ประทับใจ
จากการต่อสู้อันยาวนานเนี่ยเหนื่อยและท้อไหมคะ
ชาวไทยรัก ไม่ท้อหรอกครับเหนื่อยนี่ก็ต้องเหนื่อย ไปแล้วก็อย่างที่ว่านะฮะบางทีก็เนี่ยปัญหาปัจจุบันก็คือหนี้สินปัจจัยที่จะนำพาเป็นทุนนี่แหละแต่เราก็เราก็ต้องสู้นะครับเราไปด้วยน้ำใจเราไม่ได้มี ไม่มีใครนำปัจจัยมาให้และให้เราไปเกิดจากความรู้สึกแท้ๆเลย
ภูมิใจไหม
ภูมิใจมากครับแดงทุกวันครับขายของแดงวันไหนไม่แดงจะป่วยให้ได้ ขนาดนั้นเลยครับ
ใส่เสื้อแดงขาย
แดงตลอดทั้งหมดทั้งครอบครัว
แล้ว
วีรบุรุษ ในดวงใจ ของคนไทยทั้งแผ่นดิน คือท่านนายกทักษิณคนทั้งแผ่นดินต่างเรียกร้องต้องการ กอบกู้ให้มีอยู่มีกิน มีแต่ทักษิณ คนเดียวเท่านั้น มีกินมีใช้และไม่ตกงานข้าวปลาอาหารอุดมสมบูรณ์ วีรบุรุษของประชาชน คนยากคนจน ยังคิดถึงท่าน นายกขวัญใจตลอดกาลสร้างเงินสร้างงานให้การสนับสนุน เงินล้านทุกบ้านมีชัยท่านเอาใจใส่โอท็อปลงทุน ทุกสังคมครอบครัวอบอุ่น ไม่คิดถึงบุญคุณแล้วจะคิดถึงใคร วีรบุรุษของประชาชนวีรบุรุษ ของประชาชน วีรบุรุษ
สวัสดีค่ะพี่แหม่มสวัสดีค่ะ
สวัสดี ชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อนิดค่ะสุมาลีค่ะ
น้องนิดอยู่ที่
อยู่ที่ซอยร่วมใจหนึ่งอำเภอเมืองค่ะจังหวัดปทุมธานี
วันนี้โครงการคนแดนไกลนายกทักษิณส่งคุณกนกพรนำของที่ระลึกมามอบให้พี่น้องปทุม
ค่ะ
รู้สึกอย่างไรบ้างคะ
โหดีใจมากเลยค่ะ
และพี่น้องดีใจไหมคะ
เต็มที่เลยค่ะเพราะว่าที่นี่ไม่เคยมี แบบนี้มาก่อนเลยค่ะ
ไม่เคยมีใครเข้ามาเลย
ค่ะคือเขาจะเป็นแบบสไตล์ชาวบ้านชาวบ้านนะคะเป็นชาวไร่ชาวนาซะส่วนใหญ่ จริง ๆ แล้วในซอยเราเนี่ยนะคะ เห็นแบบนี้ห่างฟิวเจอร์นิดเดียวแค่เนี้ยแต่เป็นชาวนาเยอะ แล้วข้าวปทุมนี่ขึ้นชื่อ เพราะนั้นในในช่วงแรกที่ว่านิดไปบอกเขานี่คือเขาเขาดีใจมาก แล้วพอมาวันนี้นี่เราก็ไม่คิดว่าคือคนเนี่ยจะมาเยอะขนาดนี้ พอบอกว่าทีมงานนี้คือคนแดนไกลมานี่เขามากันเยอะมากเลยค่ะ
เขาชื่นใจไหมคะ
เขาแบบเขาคิดถึงอะค่ะเขาคิดถึงอะเขาเต็มที่ของเขาอะค่ะ
เขาคิดถึงนายกทักษิณเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ แล้วน้องนิดได้มีโอกาสออกไปร่วมกิจกรรมทางการเมืองตลอดไหมคะ
เกือบทุกครั้ง
เพราะอะไรคะ
คิดว่าเราเป็นพลังหนึ่งนะคะพลังหนึ่งที่เราจะต้องไปรวมกัน ถ้าทุกคนแบบว่าต่างคนต่างเฉย มันก็จะกลายเป็นว่าพลังมันไม่ใหญ่พอค่ะ
นอกจากนี้เพื่อใครคะ
เพื่อนายกทักษิณ
รักไหมคะ
ค่ะ ยิ่งกว่ารักค่ะ
เพราะอะไรถึงรักท่านคะ
ว่าสงสารเขานะคะเขาน่าสงสารนะ คือจะทำอะไรให้กับ อืม จะทำอะไรให้กับประชาชนแล้วเนี่ยแต่แบบผลที่ได้ออกมาคือท่านท่านถูกกระทำมาตลอดอะคือกลายเป็นว่ามองในแง่ลบ เพราะว่าคือเราเข้าใจประชาชนนะคะ บางส่วนเนี่ยถูกยุยงมาถูกแบบใส่ร้ายป้ายสีมาอย่างเงี้ยเราก็ต้องพยายามคือถึงชอบรายการนี้ทีมงานนี้คือเพื่อที่จะพยายามที่จะมาแบบทำความเข้าใจกับ
พี่น้อง
ชาวบ้านประชาชน ไม่ว่าถึงบอกว่าไม่เลือกสี วันนี้ที่ดีใจมีบอกไปช่วงต้นว่า ดีใจที่เห็นเสื้อสีอื่นมา มาร่วมในมาร่วมในงานของเรา เราชอบตรงนั้น เพราะเราบอกแล้วว่ารายการนี้เราไม่ได้เน้นการเมือง เราต้องการให้มวลชนเนี่ยมาเพื่อที่จะสัมผัสกับความคิดถึงของท่านที่ท่านส่งทีมงานมาเนี่ย บอกว่ามาเยี่ยมเยียน แล้วของที่แจกก็ไม่ได้หมายความว่ามันมีมูลค่าอะไรมากมาย แต่มันมีความหมายทางใจ ทุกคนแบบอยากได้โดยเฉพาะรูปของท่านนะคะแล้วก็พระอย่างอื่นไม่ไม่ไม่ได้คิดว่าเขาอยากจะได้อะไรมากมาย คือใครที่ไม่อยากได้ตรงนี้ก็คือเขาก็ไม่มาก็ไม่ได้เป็นไร แต่วันนี้มีคนใส่เสื้อสีอื่นมาเยอะมากค่ะ
ดีใจไหม
<laughs> ดีใจอะค่ะ
ไม่นึกเลยใช่ไหม
ไม่ได้เน้นเสื้อแดงเลยค่ะ เราไม่ได้เน้นบอกว่าเออคุณต้องมาแล้วใส่เสื้อแดงนะ ให้มาตามธรรมชาติ เราก็ไปบอกพวกชาวบ้าน
สุดยอด
ไปบอกตามซอกตามซอยแล้วก็ลุยเข้าไปในนาด้วยนะคะ บอกว่าเออเดี๋ยววันนี้วันนี้นะ เวลานี้นะ ทีมงานของคนแดนไกลก็จะมาเยี่ยมเรานะ ก็มีของที่ระลึก ไม่ได้บอกว่ามีข้าวของอะไรมาแจกมากมาย บอกมีของที่ระลึกมาให้
เขาก็มากัน
เขาก็มา
ชื่นใจเนาะ
ขี่จักรยานกันมาอะไรกันมาแบบธรรมชาติมากแบบดีใจมาก แล้วที่นี่แถบเนี้ยไม่เคยมีใครจัด
โอ้ไม่เคยมีใครมาให้ว่างั้นเถอะ
เพราะทุกคน ใช่คือไม่ได้เยี่ยมไม่ถึงอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือแบบใช่แล้วก็ไม่ได้แสดงออกอะไรเงี้ยทุกคนก็คือจะทำมาหากินทำนาไปอะไรไปอย่างเงี้ยมันจะเป็นอย่างนั้น
แต่ก็ แสดงว่าเขาก็รักอยู่เนาะ
เขารักนะคนแก่คนเฒ่านี่เขารัก
ค่ะ น้องนิดก็ให้กำลังใจท่านนายกทักษิณส่งขวัญกำลังใจให้นายกยิ่งลักษณ์เลยค่ะ
ได้ค่ะ ท่านนายกสู้นะคะ ไม่ต้องกลัว คือให้รู้ว่าอย่างเดียวว่าประชาชนเนี่ยรักท่านมากสู้ต่อไปไม่ต้องไปท้อถอยคืออะไรมันจะมาเนี่ยนะคะเชื่อเหอะว่ามีเกราะคุ้มครองท่านอยู่แล้วท่านก็ความดีของท่านเนี่ยมันมันยิ่งกว่าวัตถุนะคะมันจะคงทนแล้วมันจะอยู่ในใจของประชาชนเนี่ยตลอดไปเชื่ออย่างเดียวนะคะว่าใช้เวลาอดทนรอ ความดีอยู่ได้นานค่ะไม่ต้องกลัวนะคะแล้วก็ กลับมาแล้วพวกเราจะไปรับท่านรอจริงๆค่ะ
รัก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 กันเอาไว้เป็นเพื่อนตายมีกันและกัน
ขอบคุณมากค่ะ พวกเราพี่น้องปทุมธานี
สีทองที่ ก็แค่ฉันและเธอไม่กลัว สู้ไม่สู้และสู้แค่ไหน ตอบหัวใจตัวเองให้ชัวร์ แม้พื้นฟ้าเบื้องบนมืดมัว อย่าให้ตัวเราเองมืดมน ส่งยิ้มให้ใครคนนั้น ฝ่าฟันภัยเพื่อพ้องชน ลุกขึ้นใหม่อีกคน ประชาชนรอวันก้าวไป หมื่นล้านความทุกข์ทน สักวันต้องถึงจุดหมายจะกอดเธอวันถึงเส้นชัย จะกอดคอไปทุกเส้นทาง